เออตัวไรนั้น ฉันเกลียด ฉันเกลียดเกมนี้ เปิดไฟไงวะ อ๋อ ฉันเกลียด ฉันเกลียดเกมนี้ที่สุดในโลกเลย กระตุกเว้ย <laughs> ฉันเกลียดเกมนี้มากเลยโอ้ ฉันเกลียดเกมนี้สุดไปเลย บรรยากาศมันน่ากลัวน่ากลัว เหมือนเกมผีโคตรเกมผีว้าว อีเหี้ย เอาไปข้างนอกก่อนได้ปะ เอาไปข้างนอกก่อนได้ปะเดี๋ยวนะเอาไปสู่อากาศข้างนอกก่อน โอ้โห ไม่ดิเราเข้ามาแล้ว ปึ๊บ อย่าขยับ เออเราอีกตัวขยับแล้วก็ไปเออโอเคตาย ตัวนี้ไม่ขยับมันจะมีแค่สองตัวเนี่ย เราว่าเราก็วิ่งไปได้เลยนะเนี่ย วิ่งไปได้เลย นี่ไง เราทำให้มันเป็นเรื่องยากทำไม <laughs> เรื่องอย่างนี้ก็ง่ายเลยสิ แต่ว่าตรงนี้ยังผ่านไม่ได้ กระโดดวิ่ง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 กระโดดไปด้วยน่าจะถ่ายได้ได้อยู่ โอเคอันนี้ไม่น่าได้ <laughs> โอเคทลัน สาดไฟไปเรื่อยๆ ปึ๊บ มึง ตั้งหลักบ่ทัน อันนี้ขึ้นไง อันนี้ขึ้นไง ไงโอเค โอเคมัน save ให้แล้ว เกลียดนะเกลียดมาก ทำไมมันแง้มออกมานิดนึงเดี๋ยวดูดิ ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะนั่นอ่ะ นี่มันแหลนคูนอะไรนี่ โอ้โห เราต้องผ่านตรงนี้ไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหแขนเยอะเชียวแขนเยอะเชียวแขน แขนเยอะมาก อืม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 อันนี้ไม่ใช่แค่แขนแล้วฮึบยุบ อันนี้เยอะเกินอันนี้เยอะเกินอันนี้สู้ไม่ไหวอันนี้เยอะเกิน อันนี้เกินอันนี้เกิน ฮึบ ค่อยๆนะนะ โอ้ยฉี่แตก ไปเลยไปเลย เฮ้ยอันนี้เราต้องดึงเหรอ อ้าว ยังไงต่อนี้ โอเค โอ้ย มีกล่องนี้เราน่าจะใช้ใช้กล่องอันนี้แน่ๆเลยอ่ะแต่สักครู่สำรวจก่อน นี่ไง น่าจะต้องหาที่จับมันที่จับมันอยู่ไหนนี่มันปีนอ่ะ หรือว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราใช้เป็นสบู่อะ ปึ๊บโอ้โหโยนถึงด้วย อุ้ย อย่าลุกขึ้นมานะคุณพี่ คุณพี่จ๋าอย่าลุกขึ้นมานะ คุณพี่จ๋าอย่าลุกนะอ๋อไม่ลุกโอเคแล้วนี่ขึ้นไปไง คำถามนี้ขึ้นไปไงตรงนี้เหรอเดี๋ยวนะ ถ้าเราปิดไฟอ่ะปิดแล้ว โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มือเดินด้วยมือเดินได้ด้วย โอเคพอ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 จะเข้าใจแล้ว <coughs> เรียบร้อย พอจะเข้าใจแล้วทุกคน <coughs> เออไอเราก็งงตั้งนานนี่ โอเค แล้วก็ไล่ ตัวอะไรไม่รู้จะไม่ได้ อ่า โอเค แล้วเราก็ขึ้นไป เดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้ออกก่อน เออทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากซะงั้น ถ้าไม่ลองปิดไฟเมื่อกี้คือไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่าแต่คืออีกหนึ่ง มันเดินได้เหรอ แล้วมานั่งวีลแชร์ทำไมเออมันรถไม่ใช่วีลแชร์นี่เนาะวีลแชร์วีลแชร์วีลแชร์ แล้วยังไงต่อ แค่นั้นแหละ อุ๊ย ตัวนี้ขยับใช่ไหม ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่เออโอ้แต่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 อีนี่มันแต่อีนี่มันอีนี่มันอีอีนี่มันขยับอะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบไม่ได้เอ๊ะ เพราะว่ามันเยอะมากเลย โอ้โห เยอะ เยอะมาก เยอะเยอะมาก บอกได้คำเดียวเยอะเยอะโคตรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะ โอ้ อะอะไรวะเนี่ย หุยซิกนี่นะ โอ้โห เราเจอซิกแล้วทุกคน แล้วไปแล้วต้องไปยังไงต่อเนี่ย โอเค อย่างนี้ใช่หรือไม่ ใช่แหละ ใช่เลย โอเคเรียบร้อย <gasps> ที่ซิกไอในในที่ซิกอะไรในที่สุดเราก็เจอซิกแล้ว แล้วเราต้องไปยังไงต่อ โอเค ซิกนำทางเหรอปะ ใช่ใช่ใช่ ในที่สุดอ๋อติดติดติดเราก็จะได้พ้นจากไอ้ไอ้ยักษ์พวกนี้สักที ยากชอฮอ มันมีมันเลยกันเหรอ จำได้ว่าเคยเอาไปเสียบที่ไหนนะ อ๋อโอเคจำได้แล้ว นี่ไงนี่ไง ใช่ไหม โอเคใช่ ไปไปกันเถอะพวกเรา เราจะหลุดพ้นจากยักษ์พวกนี้สักที เย้ ดีใจจัง เสียบเข้าไปเลย โปะเดะ โชะเดะสิ เรียบร้อย โอ้ กว่าจะเล่นไอ้ด่านนี้เสร็จ เหนื่อยมาก โอเค รีบรีบเลิฟเลิฟ แน่ใจเหรอว่าหลุดพ้น ดูทรงไม่เหมือนหลุดพ้นเลย ทำไมมันได้ยินเสียงดังตึกๆมืดและมืดมากและมืดมากไง ประเด็นเลย ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วย ปึ๊บไอ้นี่ขึ้นไปใช่ไหม เอิมนี่ไงปีนขึ้นมาซิกซิกซิกตามมา โอ้โห แต่ละมื้อแต่ละ day มีแต่แนวโบโอเค อุ้ย อ๋อ นี่นี่ จัดการ โอ้ยจุกไปไหน โอ้โห สองลุมหนึ่ง two in one two in one ตุยจริงปะ น่าจะตุยจริงตุยตุยตุยจริงแหละ ไม่แข็งเลย อืม โอเคหลุดแล้ว ไหนดูซิ โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย แล้วนั่นเสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยว อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย ตัวอะไรนี้ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ใหญ่ชิบหายเลย โอ้โห อืมซิกไปเถอะ <laughs> ตุยเย่แล้ว เคเคได้อยู่เคได้อยู่ ฟู่ นิ่งไว้แม่งเราจะตายกันหมด โอ้โห ดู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  เออ กลัวนะเนี่ยกลัวนะเนี่ย โอ้โหแล้วมันอะไรครับเนี่ย อะไรกันเยอะแยะ อุ๊ย อุ้ย แสดงว่าต้องไปเอาพวกที่มันอยู่ตรงโน้นแน่ๆเลยทุกคน ไปเอามาโยนใส่ประตูปุ่มตรงนั้นนะ ปึ๊บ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 ซิกซิก อืม เดี๋ยวขอสำรวจรอบก่อน ไม่มีอะไรคิดไปเอง เคเคเคซิงมาแล้ว โอ้ ใจร่มๆทุกคนใจร่มๆใจต้องเย็นนะฮะในการเล่นเกม Little Nightmares เนี่ย ปึ๊บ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  อ๋ออ๋อปีนปีนขึ้นมาตรงนี้โอเคซิกซิกฉลาดมาก สว่าปึ๊บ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 โอเค ต้องใจร่มๆนะฮะในการเอ่อเล่นเกม Little Nightmares โอ้พูดซ้ำสองรอบทำไมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเปิดขึ้นไป สิโอ้โหทำไมต้องมุดท่อตลอดเราเราเป็นหนูท่อเหรอถามจริงเราเป็นหนูท่อเหรอ อุ้ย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 อะไรกันครับเนี่ย ขี่มาเซฟให้เราแหละ <laughs> รู้เลยข้างหน้ามันต้องเจออะไร อุ้ยทำไมมัน ทำไมมันขนาดนี้อะ อุ้ย ปึ๊บ ต้องหากุญแจอีก โอ้โห ดึงเนี่ยมา มันดึงได้แล้วก็ดึงออกมา เผื่อมีกุญแจอยู่ข้างในนั้น อะไรอ่ะ เอ้าแล้วแล้วแล้วซิกดัน อ๋อ นี่ไง อ๋อนี่ไงกุญแจ แล้วเราจะขึ้นไปไงทีนี้ อืม ขึ้นไปยังไงวะ ว่าอะไรอ่ะ นี่ไง โอเคได้ นี่แล้วก็มาตรงนี้ นี่ไงได้กุญแจแล้ว โอ้โห เราโง่ตั้งนาน ไม่นานนะทุกคน ไม่นานเท่า puzzle นั่นหรอก ได้แล้ว โอเค ฮึบ ไปไปไป ซิกมันรู้ด้วยเหรอว่าเรามา โอเค ได้แล้วปาซิกไปกันเถอะ เสียบเข้าไปนะอ้าวเสียบไปสิ กุญแจอะกุญแจมีไว้ทำไม เออ จะบ้า โอเค save ให้แหละ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆขึ้นไปไงวะ ขึ้นไปไงคำถามเนี่ย ตัวนี้เหรอ น่าจะใช่ เปลี่ยนเป็นสไปเดอร์แมนเลย สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน เอาขึ้นไปสิ แล้วคือเราต้องมันขึ้นก่อนสิกะมันขึ้นไปเองอะ แล้วก็ มาตรงนี้แล้วก็กระโดด โอเคเรียบร้อย ปึ๊บ เป็นสไปเดอร์แมนอีกแล้ว Sigma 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 boy หาเคเบิลอีกแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ย แล้วแล้วแล้วซิกเตะทำไมเตะทำไมอะ เคเบิลอยู่ตรงนู้น เห็นเคเบิลแล้วทุกคน แต่เคเบิลมีอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นไหมน่ะ ซิกโยเราขึ้นไป น่าจะใช่ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเค นี่ไงจริงด้วย เอ้า โอเค เรียบร้อย อะไรอ่ะ ขึ้นไปตรงนู้น ถ้าเงียบเท่ากับตั้งใจเล่นมาก โอเค แล้วไงต่อ เออเออตกอืม ตายเลย โอเค เรียบร้อย อ๋อ อุ้ย มาแล้วมาแล้วรีบรีบรีบเลย ไปยังไงล่ะ ต้องไปยังไงล่ะ ตรงนี้เนี่ย โอเคเข้าใจแล้ว เอ้าไม่ได้อีก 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 โอ้ย ได้แล้วได้แล้วโอเค โอเคโอเคโอเค โอ้ ใส่เลยเคเบิล เฮ้ยรีบรีบซิกไว้ดิ ซิกติดบั๊กเหรอเออ ฮะ เอออ่าฮะ ผีติดบ้ากเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ อืม โอเค ปิดปิดปิด เออ โอ้ทุกคนหัวนี้มงคลจริง <laughs> ซิก มันน่ามากเราเข้าไปอะ อ่ะเราเข้าไปเราก็ตาย